อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับวันนี้ปอเนาะบ้านตาล โรงเรียนประทีปศาสตร์ ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ขึ้นมาพบปะกับพี่น้องมุสลิมจังหวัดเชียงใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บรรดาอิหมัมจากห้ามัสยิดในอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ผ่านท่านทั้งหลายนี้ก็ขอเชิญฝากคำเชิญไปให้กับพี่น้องมุสลิมทั้งจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดภาคเหนือด้วย ว่าวันที่ สาม สี่ ห้า เดือนเมษายนที่จะถึงนี้ปอเนาะบ้านตาลโรงเรียนประทีปศาสตร์นครศรีธรรมราชจะเฉลิมฉลอง วาระ เจ็ดสิบห้า ปี ของโรงเรียน ซึ่งได้ทำหน้าที่ผลิตบุคลากร มี ครูกุรอานครูฟัรดูอีนครูศาสนาหลายคนขึ้นมาสอนในจังหวัดทางภาคเหนือรวมทั้งจังหวัดเชียงใหม่ด้วย ขณะนี้โรงเรียนนี้ บรรลุภารกิจมาเป็นเวลา เจ็ดสิบห้า ปี ถึงโอกาสที่จะเฉลิมฉลองกันสักครั้งหนึ่งแล้วก็ คิดคำนึงถึงภารกิจของโรงเรียน และโรงเรียนในลักษณะนี้คือโรงเรียนปอเนาะที่สอน ศาสนาอิสลามและก็สอนภาคสามัญด้วยว่าในโลกของความเปลี่ยนแปลง ที่กำลังเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยสถาบันการศึกษาของมุสลิมจะต้องปรับตัวอย่างไร จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอนอย่างไร เพื่อที่จะให้ทันกับความก้าวหน้าความเปลี่ยนแปลง หรือไม่ก็ความ ระส่ำระสายของสังคม ทั้งสังคมในประเทศไทยสังคมมุสลิมและสังคม ในประชาคมโลกขณะนี้มีปัญหากันมากมาย ปอเนาะซึ่งสอนอิสลามสอนหลักการอิสลามสอนศาสนาอิสลามและสอนภาคสามัญด้วย โดยเฉพาะยิ่งหลักการอิสลาม ซึ่ง อัลลอฮ์บอกว่าต้องเป็น ความโปรดปรานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มนุษยชาติทั้งมวล เราตระหนักในภารกิจหน้าที่นี้อย่างไร ก็เป็นเวลาที่จะทบทวนอายุ เจ็ดสิบห้า ปี และก็หลายโรงเรียนก็อายุ ห้าสิบ ปีบ้างอายุมากกว่าปอเนาะบ้านตาลบ้าง ก็ต้องใช้เวลาในลักษณะนี้เพื่อที่จะใคร่ครวญคำนึงถึงภารกิจของตัวเองอินชาอัลลอฮ์ขอเรียนเชิญพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ พี่น้องเชียงรายพี่น้องแม่ฮ่องสอนพี่น้องพิษณุโลกทางเหนือเนี่ยครับผ่านพี่น้อง มุสลิม แล้วก็ท่านอิหมัมทั้งหลายในอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเชิญชวนลงไปร่วมกัน แล้วก็ฟังท่านประธานในพิธีเปิดในวันที่สามตอนบ่ายตรงกับวันศุกร์ เมษายนวันที่สามเมษายนเนี่ยท่านที่จะเป็นประธานก็คือคนเชียงใหม่ คือท่านองคมนตรีดอกเตอร์เกษมวัฒนชัย ท่านสนใจเรื่องการศึกษาเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษามาก่อนเคยเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นมามาก สนใจเรื่องการศึกษามากแล้วก็ เป็นผู้ซึ่งทำหน้าที่ชี้นำแนะแนวเรื่องของการพัฒนาการศึกษาในประเทศเราอยากจะฟังว่าท่านมีความคิดความอ่านอย่างไรกับสถาบันการศึกษาอย่างปอเนาะ หรือปอเนาะบ้านตาลของเราเนี่ยนั้นท่านทั้งหลายจะมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นท่านจุฬาราชมนตรีจะไปคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยจะไป ประธานอิสลามหลายจังหวัดโดยเฉพาะยิ่งจังหวัดทางภาคใต้นี้จะมากันแล้วก็ครูปอเนาะเจ้าของปอเนาะ อาจารย์ผู้บริหารต่างๆสถาบันเหล่านี้จะมาร่วมกันโครงการฟารดูอีนก็จะมา เพราะฉะนั้นจะเป็นโอกาสดีสามวันสามคืนที่จะร่วมกันสังสรรค์ และก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ตั้งคำถามหนักๆหลักๆสำหรับประชาคมอุมมะห์มุสลิม คิดว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะได้กลับมาแล้วก็ ตระหนักในภารกิจของเราร่วมกันว่าจะต้องทำอะไร ในภาวะของการปฏิรูปของประเทศในภาวะของการเปลี่ยนแปลงของภูมิภาคในโอกาสที่จะเข้าประชาคมอาเซียนมุสลิมซึ่งเป็นครึ่งหนึ่งของอาเซียนสามร้อยกว่าล้านจากหกร้อยล้านเนี่ยจะอยู่อย่างไรจะพัฒนาอย่างไรจะเตรียมบุคลากรเตรียมอนาคตเตรียมลูกหลานอย่างไรเพื่อให้อยู่ในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในประชาคมนอกประชาคมอาเซียนนี่คือภารกิจที่ต้องทำร่วมกันขอเชิญนะครับ สาม สี่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จริงๆแล้วก็ อีกหกสิบวันหลังจากนี้เองครับ และจะเชื้อเชิญมาอย่างเป็นทางการอีกทีนึง จะบอกบุญมาอย่างเป็นทางการอีกทีนึงหวังว่าคงมีโอกาสได้เห็นหน้าท่านทั้งหลาย พร้อมกับสัปปุรุษของท่านพร้อมกับครอบครัวของท่านที่ปอเนาะบ้านตาลนครศรีธรรมราชครับ เชิญครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สาม